สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกแล้วนะครับก็แน่นอนมาพบกันยามเย็นอีกเช่นเคยวันนี้มีล้อมือสองนะครับนี่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู รีวิวล้อเดิมครับนี่เรามีล้อมากมายเลยเราเตรียมทุกวันนะครับเราเตรียมล้อมือสองเพื่อที่จะมารีวิวให้คุณลูกค้า เอฟ ซี ชมทุกวันนะครับมีหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์อย่างนี้เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะมาทยอยลงทุกชุดแน่นอนครับมา แต่วันนี้ ผมจะมารีวิวล้อเดิมทั้งหมดสามชุดครับ โตโยต้าอีซูซุแล้วก็โตโยต้านะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด สิบแปด เลยวันนี้ก็ใหญ่ๆกันไปเลยครับนี่มา เริ่มต้นชุดแรกกันเลยตะกล้องมานี่ ล้อแชมป์นะครับโตโยต้าวีโก้แชมป์ครับตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด นะครับล้อมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะอาจจะมีแบบคราบเหลืองๆคราบหมองบ้างนิดหน่อยแต่ล้อเดิมไม่มีซ่อมแน่นอนครับล้อเดิมนะครับวันนี้ ล้อกว้าง เจ็ด นิ้วนะครับ ก็คู่ยางเป็นโอตานินะครับโอตานิ อ่า เอส สองพัน นะครับ เอส เอ สองพัน นะครับขนาดยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับยางปียี่สิบนะครับคุณลูกค้านะนี่ยางอยู่ด้านในยางปียี่สิบนะฮะ นะปียี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยแต่ดอกยางโอ้โหดูนะฮะไม่บั้งไม่กินข้างเลยครับแก้มสวยทุกเส้นเลยครับก็ชุดนี้ทั้งสี่เส้นอ่ะตะตะกล้องดูดูยางหน่อยสี่เส้นเลยอ่าเส้นที่สองก็สวยนะเส้นที่สามเป็นไงเอ่ยเส้นที่สามอ่าได้ทุกเส้นเลยครับรับประกันเลยเส้นที่สี่เป็นไง ได้ทุกเส้นครับรับประกันจริงๆครับสี่เส้นผ่านแน่นอนครับอ่าก็ชุดนี้ครับก็เอาไปถูกเลยครับล้อพร้อมยางเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวใครที่ใช้ล้อเดิมเป็นขอบสิบหกอยู่อยากอัปเกรดขึ้นมาเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับมันหายางง่ายกว่านะขอบสิบหกเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันมา standard โรงงานมันเป็นรถรุ่นเก่าแต่ตอนเนี้ยรถออกมารุ่นใหม่ๆเป็นสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบกันหมดแล้วครับมันหายางยากนะเพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยนมาเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับมา นี่สีอีกอีกอีกตัวหนึ่งนะครับนี่นี่นี่ขายดีเลยตัวนี้นะครับอีซูซุบูนะครับอ่า ขอบสิบแปดครับสีนี้สี limited มากครับสีเป็นสีอ่าเทากันนะครับคุณลูกค้าปกติจะมีสีบอลนะอ่าสีบอลก็ เกิดตลาดนะต้องเป็นสีเทากันนะคุณลูกค้านะสีบอลมันมาตรฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดตัวเนี้ยมัน limited ขึ้นมาอีกนิดนึงพูดง่ายๆว่าอยู่ในรถตัวท็อปนะฮะ ขอบสิบแปดนะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งครับทั้งสี่ล้อเลยล้อไม่มีรอยเลยคุณลูกค้านะล้อสวยๆเลยนะทั้งสี่ล้อสวยๆเลยคู่ยาง อะไรเอ่ยอ่ะเส้นที่วงที่สองและสามดูดูดูไม่มีรอยจริงๆครับวงที่สี่สวยนะฮะนี่สวยจริงๆครับสีเดิมๆเลยครับไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับสีเดิมจริงๆ คู่ยางเป็น Bridgestone นะครับขนาดยาง สองห้าห้า หกสิบนะครับอ่า อาร์ สิบแปด ครับปียาง ปีสิบแปดนะครับดอกยางสวยทั้งสี่เส้นเลยครับคุณลูกค้าดูนะดอกยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะฮะปีสิบแปดแต่ดอกสวยมากไม่มีกินข้างเลยก็อาจจะมีรอยแตกนิดๆหน่อยๆครับแตก กระด้างตามการใช้งานตามวันเวลานะอ่าเส้นที่สาม อ่าสวยไม่มีกินข้างเลยครับคุณลูกค้าเอาไปเข้าไร่เข้าสวนหรือวิ่งตามมันนอกสบายเลยนะฮะนี่อีกหนึ่งเส้นสี่เส้นสี่ผ่านเลยล้อสวยยางสวยครับแก้ม ไม่มีรอยเลยนะฮะแก้มไม่มีเบียดไม่มีลึกไม่มีไม่มีถึงผ้าใบเลยนะฮะก็ชุดนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นจ้าโอ้โหว้าวว้าวว้าวถูกไหมถูกไหม หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกพัน บาทตจวจัดส่งให้ฟรีนะครับลืมลืมบอกชุดแรกผมก็จัดส่งให้ฟรีนะชุดนี้เราก็จัดส่งให้ฟรีมาเดี๋ยวมาขยับมาอีกนิดนึง เป็น โตโยต้า รีโวล็อกโคครับตอนนี้สอบถามกันเข้ามาเยอะนะพี่ครับมีโตโยต้าล็อกโคไหมมีล้อเดิมไหมอ่าตอนนี้มีมาแล้วปีรู้สึกจะประมาณปีสิบหก สิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละถ้าเกิดปียี่สิบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งออกมาใหม่นะฮะก็ตัวนี้เป็นล้อล็อกโคลายเก่าอยู่นะครับแต่ว่าล้อนี่คือสีเดิมนะฮะล้อเดิมนะฮะไม่ได้ทำสีเลยล้อเดิมๆนะฮะแล้วก็ยางก็คู่มากับล้อเขาเลยแหละครับไม่เคยแกะเลยครับคุณลูกค้าบอกนะอ่า ล้อขอบสิบแปดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งเหมือนกันครับขอบสิบแปดนะคู่ยางอ่าดันลอป เอ ที นะครับดันลอป เอ ที ขนาดยาง สองหกห้านะฮะสองหกห้าเท่าไหร่เอ่ยครับหกสิบนะครับ อาร์ สิบแปด ยางปีสิบแปดนะครับยางปีสิบแปดทั้งสี่เส้นเลยครับล้อสวยยางสวยครับแก้มไม่มีเบียดเลยนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีสะกิดฟุตบาทเลยครับนะดูดอกยางเป็นไงเอ่ย อ่าดูล้อกันทั้งสี่วงเป็นไงอ่าสวยจริงๆครับสวยจริงๆนะ อ่าดอกยางก็พอได้ครับนะดอกยางก็พอได้ครับอ่าวงเส้นที่สองหน่อยเป็นไงเส้นที่สองเอาได้นะเส้นที่สามเป็นไงครับเส้นที่สาม อ่าพอได้นะครับเส้นที่สี่เป็นไงเอ่ยเส้นที่สี่ อ่าสวยพอได้เลยแหละนะอ่าก็ชุดนี้นะครับบอกเลยว่าล้อหายากมากๆนะครับสำหรับใครที่หาอยู่รีบเลยครับนานๆมีมาแค่ชุดเดียวเองนะชุดนี้ก็ขอเปิดราคาถูกๆเพียงนะครับพร้อมจัดส่งพร้อมใส่ถ่วงให้ฟรีถ้าเทิร์นราคาลงอีกเอาไปเพียง หนึ่งหมื่น สี่พัน บาทเท่านั้นพอครับโอ้โหว้าวว้าวว้าวต่อจอส่งให้ฟรีถ้ามาที่ร้านใส่ถ่วงให้ฟรีรับเทิร์นล้อเดิมด้วยวีโก้ใส่ได้นะวีโก้ใส่ก็สวยนะทุกคนนะอ่าไม่ต้องซีเรียสว่าวีโก้ใส่ได้ไหมถ้าเกิดว่าใส่เนี่ยสวยถ้าเกิดลูกค้ารับได้ว่าไม่ใช่ของล็อกโคอ่าโดยตรงเงี้ยรถลูกค้าเป็นของวีโก้ก็สามารถใส่กับล็อกโคตัวนี้ได้อ่าก็รับได้เอาไว้ถูกๆได้ หมื่นสี่พัน เท่านั้นจ้ะนะวันนี้ก็รีวิวเฉพาะ ล้อสุดๆในส่วนของ อ่าล้อเดิมนะครับราคาสุดๆเลยนะฮะเออก็จับต้องได้ตั้งแต่ชุดแรกชุดที่สองชุดที่สามเลยครับราคาตามสภาพเลยชุดแรกก็ย้ำว่าดอกสวยมากๆซื้อเฉพาะยางก็หมื่นกว่าบาทแล้วแต่วันนี้แถมล้อไปด้วยเลยครับหนึ่งหมื่นเนี่ยได้ล้อด้วยชุดที่สองก็โอ้ได้ล้อพร้อมยาง หกพัน คุ้มมากชุดที่สามก็โอ้โหล้อหายากยางก็หายากครับก็ราคาประมาณนี้ก็ พร้อมใช้งานแล้วก็ราคาจับต้องได้ครับฝากไว้ด้วยครับพิกัดบางทรายครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับอ่าถ้ามาไม่ถูกก็ Google Map มาได้เลยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้ก็ขออนุญาตคุณลูกค้านะครับลาไปเท่านี้ก่อนครับมาชมที่ร้านได้เลยมีมากมายมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ชุดแน่นอนครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ